ในระดับต่อมานะครับ เมื่อเราได้ตัวโมเดลที่เราขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เราจะไปทำการบอก Drawing นะครับ ในส่วนของ ระดับต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้าง Drawing นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เรา เลื่อนเมาส์มาที่ข้างกระดาษเนี่ยนะครับ ข้าง New drop down ขึ้นมาเลยนะครับ ในส่วนนี้เลือกในส่วนของ Make Drawing for Parts and Assembly ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ คลิกเข้าไปครับ เราก็จะเลือกในส่วนของ Training Template 2020 เรานะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เลือกเลยนะครับ กดโอเค ให้ดูในส่วนของ View Palette นะครับ ในส่วนนี้ View Palette หมายความว่าอย่างไรนะครับ View Palette หมายความว่าเราสามารถ ลากตัวโมเดลของเราเนี่ยมา แสดงเป็นภาพฉายในส่วนของ Drawing ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้ผมเลือก Front ครับ คลิกซ้ายลากมานะครับ แล้วก็วางที่กระดาษใน Drawing ของเรานะครับ Top View ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ Isometric นะครับ เราจะออกจากคำสั่งนะครับ จะคลิกเมาส์ขวาก็ได้ หรือจะคลิกที่ corner ตรงนี้ก็ได้นะครับ ยืนยันคำสั่งโอเค หรือจะคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมขอคลิกที่ corner แล้วกัน นะฮะ ในส่วนนี้ เราก็ได้ภาพฉายของเรามาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้นะครับ เราจะทำการบอกขนาดเนี่ย ซึ่งถ้าเราบอกขนาดเนี่ย มันก็ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ในส่วนนี้ดูไม่สวยงามนะครับ ให้เรามาดูในส่วนนี้ครับ ก็คือการปรับสเกลนั่นเองนะครับ ที่ชีตครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลือกเพื่อ select นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ มาดูในส่วนของ property นะครับ ในส่วนของ property เนี่ย สเกลเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า name เนี่ยเป็นชีต1นะครับ สเกลเนี่ยเป็น1ต่อ1ซึ่งมันใหญ่ไปนะครับ type of projection นะครับ ในส่วนนี้เป็น third angle นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนสเกลครับเป็น1ต่อ2นะครับ พิมพ์เลข2เข้าไปนะครับ หลังจากนั้น apply change นะครับ เห็นไหมฮะ ชิ้นงานเราก็จะเล็กลงแล้วนะครับ ในส่วนนี้ หรือเราจะดูในส่วนของ ที่ dialog box ที่ title box ของ drawing เราก็ได้นะครับ สเกลก็จะเป็น1ต่อ2แล้วนะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ในการบอกขนาดนะครับ ในการบอกขนาดเนี่ย มาตรฐานของ drawing เนี่ยเขาจะไม่บอกในส่วนของเส้น tangent edge นะครับ เราทำการนะครับ เลื่อนเมาส์นะครับ มาที่บริเวณตัวโมเดลของเรานะครับ จะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงๆนะครับ เส้นปะให้เราทำการคลิกขวาครับ ในส่วนนี้นะครับ จอผมเลย เราทำการคลิกขวาครับ เลือก tangent edge นะครับ ในส่วนนี้ให้เราเลือก tangent edge remove ไปนะครับ จะปลด plane นะครับ กด ลูกกลิ้งหรือ เมาส์ปุ่มกลางนะครับ กด plane นะครับเพื่อเลื่อนวิวต่อไป เหมือนกันครับ วิวนี้ก็เช่นกันนะครับ คลิกขวาครับ เลือก tangent edge remove tangent edge นะครับ มุมนี้ก็เช่นกันนะครับ tangent edge นะครับ tangent remove นะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ ในส่วนนี้นะฮะ เราก็ได้ในส่วนของ drawing ของเราออกมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับลำดับต่อมานะครับ ผมจะทำการในบอกรูภายในนะครับอาทิเช่นรูเจาะนะครับ ภายในนะครับ ในส่วนนี้ ให้เราเลื่อนเมาส์มานะครับ มาตำแหน่งโมเดลของเรานะครับ แล้วคลิกซ้าย select 1 ครั้งนะครับ เขาก็จะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนนี้ซึ่งหมายความว่า ตัวโมเดลนี้ภาพฉายนี้ได้ถูก select แล้วนะครับ ให้เลื่อนมาในส่วนของด้านล่างนี้นะครับ เป็น display style นะครับ ผมเป็น hidden line visible นะครับ ในส่วนนี้ เห็นไหมฮะ ภาพต่างๆนะครับ จากที่ฉายออกจากมุมจากภาพนี้นะครับ ก็จะแสดงในส่วนของรูเจาะนะครับ เป็นเส้นปะด้านล่างนะครับ ในส่วนนี้ อีกตัวฮะ ในส่วนของ isometric เนี่ย ผมจะไม่บอกในส่วนเป็นของเป็นเส้นนะครับ ผมจะบอกเป็นในส่วนของ shade with edge แล้วกันนะครับ ผมก็เลือกเลื่อนเมาส์มาครับ เลือก select นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็มาที่ display style นะครับ ให้เป็น shade with edge นะครับ ในส่วนนี้ นะฮะ เราก็ได้ตามนี้นะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับลำดับต่อมาเดี๋ยวเราจะไปเรียนในส่วนของ การบอกขนาดนะครับ ก็คือ add dimension แล้วก็ตัด section กันนะครับ ในส่วนนี้ ลำดับต่อไปครับ